วันนี้วันที่สิบแปด สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เล่นที่วัดครูสลอดลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เล่นเรื่องคำสาปนรสิงห์ กัตติยากับ กับ กระโดดชื่ออะไรนะก้าวฟ้า
อะไรนะก้าวฟ้า
ก้าวฟ้า ใช่ ขัตติยากับก้าวฟ้า
อ๋อ โอเค
ขี่หัวขาดแผล สิบเอ็ดยังสิบเอ็ดแล้ว
นะ
วันนี้วันที่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เล่นที่ประศรีสโมสร หนองเสือ ปทุมธานี เรื่องจอมโจรจอมใจ
ไม่จำ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ขุนโจรอเวจีเหรอ
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว จอมโจรจอมใจ
เหรอไม่ใช่ไอ้ดอนไอแดนเหรอ
มัน <laughs> เราเปลี่ยนชื่อไง เราใช้เปลี่ยนชื่อเอา เป็นคนเป็นไอ เป็นอะไรวะ
เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนนพรัตน์เพิ่งจะเล่น
เหรอ
ที่
อ่าค่ะ
อ๋อนพรัตน์ก็เล่นเรื่องนี้เมื่อคืน
นพรัตน์เพิ่งจะเล่นไป เมื่อคืน
เดี๋ยวไปดูหน่อย เดี๋ยวไปดูไอ้ไอ้ไลฟ์สด
ที่ไหน
เขาก็ยังมีไลฟ์สดอยู่มั้ง
มี
อนพรัตน์ ภูมิ ภูมิก็ยังมา ไอ้นี่ค่ะ ภูมิยังไม่ลงมา
พระเอกไปไหนพ่อ
ภูมิ
ป้าป้าเขารอพระเอกอ๋อนี่ไง นี่ไงเล่าไปบูม
สวัสดีจ้า
อ้าวไม่
สวัสดีค่ะ
เอามานะ
อ้าวคุณไม่
ถ่ายรูปป่ะล่ะ
เอา
แม่แม่จะกลับแล้ว
แล้วกลับกลับเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบห้าไปดูอีก
ฮะกลับวันที่สิบแปด หนูยังพอดีเลยวันที่
ได้
สิบ
สิบห้า
ไปดูสิบ
ห้า
มา
สิบ
กรุงเทพใช่ไหม
กรุงเทพ
ไม่ไหวแล้วหกโมง
ก็แม่เขาไปอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว
อ๋อไม่หกโมงเย็นเลิกสี่ทุ่ม
เลิกสี่ทุ่มแล้วแม่เข้ากรุงเทพพอดีเลย
ถ่ายรูปปะ
ฮะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูป
ถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายรูป
ฟังโบมันพูดฟังไม่ค่อย
กล้องอ่ะ
ไม่ค่อยชัด
โทรศัพท์แม่ไปไหน
โทรศัพท์แม่อยู่นี้ เดี๋ยวยังยังได้อีกวันหนึ่งวันที
อ่าบูม
่ ปูมาลูก ไหนอ่ะ
เรียกให้นุ่นมา
หนาวไหม
เรียกนางนุ่นมานี่
ไปซื้อเสื้อหนาวมาฝาก
มาถ่ายรูปหน่อย
หนาว
หนาว
ผมเป็นภูมิแพ้แหละ
ดีจ้า
เล่นจมูก
จ้า
เห็นไว้แล้ว
เดือนสิบห้าวันนะครับแม่
น้องนุ่น
วันที่สิบห้าเจอกันตอนแรกจะเข้า
นางเอกเสียงละมุน
จะเข้าวันที่สิบหกพอดี
น้องนุ่นยาดา
ลุงเขาบอกว่ามีอีกคืนนึงวันที่สิบห้า
แล้วก็สิบสี่หนูเล่น
วัดศรีสโมสร
โอกาส
คลองเจ็ดธัญญะ
เล่นเล่นเรื่องชาววัดครับพี่
เล่นเรื่องขุนโจรอเวจีป่ะ
ใช่ค่ะ
สิบห้าแล้วกันอีกวันหนึ่งสิบ
ใช่ป่ะไอ้ดอนไอ้แดง
ได้
ห้าคนนี้จะร้องเพลงอะไร
เรื่องเดียวกันป่ะ
ได้ได้แล้ว
เอาเพลงอะไรนะ
แต่ ยังไม่รู้ว่าจะร้องได้เปล่าเพราะว่า
เมื่อคืน เมื่อคืนนพรัตน์เพิ่งจะเล่น
วัดเป็นวัดหลวง
อ๋อเหรอ
เอาโมโตมาเป็น
เออใช่เนาะ
แล้วเขาจะให้เล่นแบบ
คุณพระไง
ไม่ไม่ยากตลกไม่เยอะไม่แบบรู้จัก
อ่ะให้รางวัล
อืม
สวัสดีค่ะ หนูกลับก่อนนะ
จ้ะ
จ้า
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวคนนี้ได้รางวัลยัง
เออ
หมด หมดยังวะ
เดี๋ยวมานะครับแม่
โอเคจ้าแล้วเจอกัน
อ๋อมีพอดีเลยอ้าวเน็กอ่ะ เหลือร้อยเดียวอ่ะ หมดแล้ว
ไม่กล้าเล่นนะไปไหน
ไป
คนไหนที่ เขาดึงกระโปรงคนนั้นเหรอ
เนี่ยอิมเมจนี่
อ้าวเหรอดูนุ่งกระโปรงแล้วตัวโต